1 2 3ครับผมวันนี้แคะแซะแงะ จะมาทำ เป๊ปซี่พุ่ง ดูครับว่ามันจะพุ่งได้ขนาดไหน นี่ครับอุปกรณ์ครับทั้งหมด ถามว่ามีอะไรบ้าง 1 เมนทอส 2 เป๊ปซี่อันนี้เอามาทดลองครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเป๊ปซี่เอาออกสักหน่อยครับ แม่เปิดนี่ดังชี้ฟองขึ้นแล้วครับผม ท่านอาจจะกินสักเบือกสองเบือกก่อนนะครับ แต่นี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมเผลอกินเมนทอสเข้าไปแล้วก็ไปฟูกันข้างในแล้วก็ ยุ่งครับ นี่ครับผมเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวงามไส้งามไส้เดี๋ยวหนวดมีครับ มีหนวดมีหนวดเดี๋ยว มีหนวดครับ แม่ นี่ครับผม นี่ครับหย่อนครับ หย่อนนะครับ ปิดฝาครับปิดฝาให้สนิทครับผม 1 2 3โอ้ย พุ่งครับ ขออีกทีขออีกที ไม่พอ ผมคิดว่าอันนี้หมดเมนทอสหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปั๊บใส่ปิด
ขึ้นแล้วนะ
ทันไหม ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
โอเคไม่ขึ้น
แต่ตอนแรกมันขึ้นไปแล้ว
แดกได้ไหมครับ
เอาพุ่งแล้ว
โอ้ พุ่งครับผมนิดเดียว ผมจะให้พุ่งไปนู่น ผมคลิปหน้าเจอกันครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับแคะแซะแงะด้วยสวัสดีครับ